แม้ทางมืดมิด โดดเดี่ยวอ้างว้าง รักจะนำทางให้เธอก้าวต่อไป เพียงเธอเชื่อใจ ว่าจักรวาลอยู่ข้างเธอ
สาส์นรักจากอัครเทวดา มิคาแอล ท่านคือความสมบูรณ์ในสนามเด็กเล่นแห่งชีวิต ท่านเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตนี้ช่างเต็มไปด้วยความขาดพร่อง ต้องดิ้นรน แสวงหา เติมเต็มอยู่เสมอ ราวกับว่าเรายังไม่ดีพอ หรือไม่มีพอ ความกลัวและความคาดหวังถาโถม จนบางครั้ง ลืมไปว่าการหายใจอย่างมีความสุขนั้นเป็นเช่นไร วันนี้อัครเทวดามิคาแอล ปรารถนาจะส่งสารรักมาถึงท่าน เพื่อปลุกความทรงจำอันศักดิ์สิทธิ์ และยืนยันว่า แท้จริงแล้วท่านคือใคร ความรักคือองค์ประมุข และท่านคือส่วนหนึ่งของรักนั้น อัครเทวดามิคาแอล เริ่มต้นด้วยความจริงอันเรียบง่าย ทว่าทรงพลังที่สุด องค์ประมุขแห่งสากลโลกนั้น คือความรักอันบริสุทธิ์และไร้เงื่อนไข ความรักนี้ดำรงอยู่ เป็นอยู่ และมีอยู่พร้อมสรรพทุกสิ่งในตัวของมันเอง จึงมิได้ต้องการหรือขาดแคลนสิ่งใดจากพวกเราเลย ท่านอาจสงสัยว่า แล้วเราเกี่ยวข้องกับความยิ่งใหญ่นี้อย่างไร มิคาเอลเผยต่อไปว่า ในเมื่อพวกเราถือกำเนิดมาจากความรักอันสมบูรณ์พร้อมนั้น เราจึงเป็นเฉกเช่นเดียวกันกับต้นกำเนิดของเรา นั่นหมายถึงว่า โดยเนื้อแท้แล้ว ท่านเองก็คือความสมบูรณ์พร้อมนั้นเช่นกัน ท่านคือประกายแสงจากต้นกำเนิดนั้น ท่านจึงมิเคยขาดพร่องเลย แม้แต่น้อย ความรู้สึกขาดแคลนที่เราประสบ เป็นเพียงม่านหมอกแห่งการหลงลืมตัวตนที่แท้จริงไปชั่วขณะ ชีวิต คือสนามเด็กเล่นแห่งจิตวิญญาณ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า เรามิได้ขาดพร่องสิ่งใด และดีพอเสมอในความเป็นเรา อัครเทวดามิคาเอล จึงเชิญชวนให้เรามองชีวิตในมุมมองใหม่ ชีวิตนี้คือสนามเด็กเล่นอันกว้างใหญ่ คือพื้นที่แห่งการเลือกที่เราสามารถเป็นอะไรก็ได้ สัมผัสประสบการณ์ใดๆก็ได้ตามที่เราปรารถนา ลองจินตนาการถึงเด็กน้อยที่กำลังเล่นสนุกอยู่ในสนามเด็กเล่นสิ พวกเขาเล่นด้วยหัวใจที่เบิกบาน เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความคิดสร้างสรรค์ พวกเขาไม่กลัวที่จะล้ม ไม่กังวลว่าใครจะตัดสิน และไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่ตายตัว มิคาเอลปรารถนาให้เราใช้ชีวิตด้วยจิตวิญญาณของเด็กน้อยผู้นั้น เล่นสนุกโดยปราศจากความคาดหวัง ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของคำว่า ควรจะเป็นหรือต้องเป็น อนุญาตให้ชีวิตคลี่คลายไปตามจังหวะของมัน และเปิดรับทุกสิ่งที่เข้ามาเป็นบทเรียน ก้าวเดินโดยปราศจากความกลัว เมื่อรู้ว่าเราดีพอ และปลอดภัยเสมอในอ้อมกอดแห่งรักของจักรวาล ความกลัวที่จะล้มเหลว กลัวการถูกปฏิเสธ หรือกลัวการไม่เป็นที่รักย่อมเลือนหายไป รู้แจ้งว่าเราดีพอเสมอ นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร อยู่ในสถานะใด หรือมีประสบการณ์แบบไหน คุณค่าความเป็นมนุษย์และความสมบูรณ์ภายในของท่าน ไม่เคยลดน้อยลง จงก้าวเข้าสู่สนามเด็กเล่นแห่งชีวิตด้วยหัวใจที่เบิกบาน เพราะทุกประสบการณ์คือบทเรียนอันล้ำค่า เปรียบเทียบสถานการณ์โลกจริง จากความขาดแคลน สู่ความเบิกบาน ในโลกปัจจุบัน เรามักถูกกระตุ้นให้รู้สึกขาดอยู่เสมอ ขาดเงิน ขาดความสำเร็จ ขาดการยอมรับ ขาดความรักที่สมบูรณ์แบบ สื่อต่างๆและสังคมรอบข้าง มักจะตอกย้ำภาพของความสำเร็จที่ต้องไขว่คว้า จนเราลืมไปว่าความสุขที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ที่การมีมากขึ้น แต่อาจอยู่ที่การเป็นตัวเองอย่างแท้จริง และชื่นชมสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว สารของอัครเทวดามิคาเอลนี้ เชิญชวนให้เราเปลี่ยนมุมมอง แทนที่จะมองหาสิ่งเติมเต็มนอกกาย ลองหันกลับมาค้นพบความสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้วภายในใจ แทนที่จะกลัวความผิดพลาด มองว่าทุกย่างก้าวคือการทดลองและการเรียนรู้ในสนามเด็กเล่นแห่งนี้ แทนที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น จงเฉลิมฉลองความเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง เพราะทุกคนคือผู้เล่นที่สำคัญในสนามนี้ บทสรุป โอบบาทอิสระ ในดินแดนแห่งความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด อัครเทวดามิคาแอล ปรารถนาจะย้ำเตือนท่านว่า ท่านคือบุตรแห่งความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ผู้เปี่ยมล้นด้วยศักยภาพและความสมบูรณ์พร้อมในตัวเอง ชีวิตนี้คือของขวัญ คือโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่ท่านจะสามารถเลือกที่จะเป็น เลือกที่จะสร้างสรรค์ และเลือกที่จะสัมผัสประสบการณ์ต่างๆ ด้วยหัวใจที่เป็นอิสระจากความกลัวและความคาดหวัง จงปลดปล่อยความเป็นเด็กน้อยในตัวท่านออกมา เล่นให้สนุก เรียนรู้ให้เต็มที่ และจงจำไว้เสมอว่า ในทุกขณะ ท่านคือผู้ที่ดีพอ และเป็นที่รักอย่างไม่มีเงื่อนไข ปีกแห่งอิสระนั้น ซ่อนอยู่ในหัวใจที่รู้แจ้งว่าตนคือความรัก จงสยายมันออก แล้วโบยบินไปในจักรวาลแห่งชีวิตอย่างสนุกสนานเถิด อัครเทวดามิคาเอล อยู่เคียงข้างท่านเสมอ
ความรักเติบโต เมื่อเธอเชื่อใจ ยินยอมปล่อยให้ แสงในใจนำทาง แม้ทางมืดมิด โดดเดี่ยวอ้างว้าง รักจะนำทาง ให้เธอก้าวต่อไป เพียงเธอเชื่อใจ ว่าจักรวาลอยู่ข้างเธอ เธอไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเป็นใคร เธอคือคำตอบที่ไม่ต้องใคร รักโดยไม่ต้องขอ ไม่ต้องร้องไห้ แค่ดำรงอยู่ต่อไป ให้ใจได้ยิ้ม แค่เธอเปิดใจ ให้มันไหลผ่าน ไม่ต้องไขว่คว้า ดิ้นรนประสาน จักรวาลนั้นเข้าใจต้องการ วันคืนหมุนผ่าน ยังเคียงข้างเธอ ความรักเติบโต เมื่อเธอเชื่อใจ ยิ ยินยอมปล่อยให้ แสงในใจนำทาง แม้ทางมืดมิด โดดเดี่ยวอ้างว้าง รักจะนำทาง ให้เธอก้าวต่อไป เพียงเธอเชื่อใจ ว่าจักรวาลอยู่ข้างเธอ ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีกรอบเก่า ไม่มีความเศร้า หรือเงาของเงา รักคืออ้อมแขน คอยโอบกอดเรา เบิกบานไม่เหงา ที่อยู่ข้างเธอ